สวัสดีครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกับคุณตาคือเก่านะครับ ในช่องแซบนัวหัวม่วนครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ก็มาติดตามเบิ่งทีมงานครับ เพิ่นขึ้นอ้อยครับพี่น้อง บรรยากาศในช่วงวันหยุดครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ครับ ครับ ก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งครับ ที่ผมได้เฮ็ดนะครับ ก็คือเฮ็ดไฮ่อ้อยครับพี่น้อง อันนี้เป็นไฮ่อ้อยของคุณแม่ครับ ของเฒ่าแม่เพิ่นครับ แต่ก็ส่วนรถ 10 ล้อครับ ก็รถคีบก็เป็นธุรกิจในครอบครัวครับ นี่ครับพี่น้อง รถ 10 ล้อเป็นของอ้ายครับ ของพี่ชายครับ ของเสี่ยเนียดเพิ่นครับ ครับ ส่วนของผมเป็นรถคีบครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาเบิ่งทีมงานครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งการคีบอ้อยครับพี่น้อง ซึ่งรถคีบคันนี้ก็ใช้งานมา 10 กว่าปีแล้วครับพี่น้อง ไปเบิ่งทีมงาน ทีมงานคุณภาพครับ ส่วนมากถ้าเพิ่นคีบอ้อยสดก็ใช้เวลาบ่เฮิงครับ ประมาณ 3 ชั่วโมงครับ สภาพรถก็ประมาณ 80% ครับ ปีนี้ทรุดโทรมหลายครับ ใช้งานมาหลายปีแล้วครับ พวงมาลัยก็หนักข้างหนึ่งครับ ยังบ่ได้ซ่อมครับพี่น้อง เพราะถ้าซ่อมก็ต้องได้จอดหลายมื้อครับ ก็ต้องส่วนมากก็ปิดฤดูกาล เฮาจั่งสิซ่อมบำรุงอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้อง นี่ครับ ส่วนมากก็สองกองต่อปากหนึ่งครับ ขึ้นได้ครับ มันบรรยากาศครับ โอ้ เอาสามกองไปเลยครับพี่น้อง ครับ สามกองให้เต็มปากครับ ครับ ครับ ยกสูงๆ เลยครับพี่น้องครับ ในหลายส่วนหลายพื้นที่ก็จะเป็นรถตัดท่อนครับพี่น้อง ในโซนที่ผมอยู่คือโซนมุกดาหารครับ บางสวนบางเถ้าแก่เพิ่นก็มีรถตัดท่อนเรียบร้อยแล้วครับ เพิ่นครับ สำหรับรถตัดท่อนนี่ก็ใช้เงินทุนหลายครับพี่น้อง ส่วนรถคีบตัวนี้ก็ยังพอใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ก็มีข้อดีข้อเสียต่างครับพี่น้อง สำหรับรถคีบอ้อยนี่ก็สิยากนำคนงานตัดอ้อยครับ เพราะแรงงานคุมื้อนี้ค่อนข้างจะหายากครับ นอกจากหายากแล้วก็ค่าแรงที่เป็นแรงงานคนนี่ก็จะเพิ่มขึ้นทุกปีครับพี่น้อง แต่ก็ข้อดีก็คือ น้ำหนักของอ้อยก็บ่เสียหายหลายครับ เพราะเขาตัดแต่โคนอ้อยครับ ปลายอ้อยครับ แต่สำหรับรถตัดท่อนแล้วก็หลายๆสวนครับ เพิ่นก็บ่นมาครับพี่น้อง ว่าน้ำหนักต่อตันต่อไร่หายไปหลายครับ เพราะว่ารถตัดท่อนเพิ่นต้องตัดลำหนึ่งไปห้าหกท่อนครับ น้ำหนักอ้อยหายครับ นี่ครับ คีบตัวนี้เป็นคีบของกฤษณะครับพี่น้อง อายุการใช้งานในปีนี้ปีที่ 12 ครับ ส่วนรถไถเป็นรถไถฟอร์ด 6600 ครับ T5 ครับ สำหรับคนคีบก็ทำงานร่วมกันมาหลายปีแล้วครับพี่น้อง 5-6 ปีแล้ว บางปีก็เปลี่ยนคนขับแน่ครับ ก็กลับมาขับคือเก่าครับ วนไปวนมาครับพี่น้อง แต่ละปีบ่คือเก่าครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศข้างบนนำครับ ครับ ตอนนี้บรรยากาศข้างบนหลังรถครับ เอาขึ้นมาครับ ก็สิจัดเรียงครับพี่น้อง เรียงให้เป็นระเบียบ ให้น้ำหนักหลายครับ หม่องไหนมันคดก็ เฮาก็ย่ำลงนำครับ เอาผ้าย่ำให้มันมนครับ นี่ครับ จังหวะนี้ถอยหลังมาครับพี่น้อง ถอยหลังมาจะมาง่ายกว่าเดินหน้าครับพี่น้อง เพราะล้อหลังจะเป็นล้อใหญ่ครับ ว่าอยู่ในสวนอ้อยนี่ มันล้อรถจะเมินครับพี่น้อง ภาษาไทยคือมันลื่นครับ เหยียบไปอ้อย อ้อยสดนี่จะลื่นครับ ต้องบางจังหวะต้องถอยหลังครับ เอาล้อหลังมาครับ นี่ครับ บรรยากาศข้างบนครับ สำหรับอ้อยปีนี้ก็ ตัดสดครับพี่น้องเน้นตัดสดครับ อ้อยตัดสดก็จะได้ราคาดีกว่าอ้อยไฟไหม้ครับพี่น้อง จะบ่โดน ไม่โดนโรงงานหักนะครับ ส่วนอ้อยไฟไหม้นี่จะโดนโรงงานหักอีกครับ แต่ก็บ่ได้เงินตามเนาะครับพี่น้อง ล่าสุดปีที่แล้วก็อ้อยสดก็ได้เงินตามตันละ120ครับ อันนี้3กองครับ3กองต่อปากนึงครับภาษาบ้านเฮาครับ มันจะเต็มปากพอดีครับ น้ำหนักต่อปากก็ประมาณ เกือบ500โลครับพี่น้อง ประมาณ300ถึง500โลครับแล้วแต่อ้อยสันอ้อยยาวครับ นี่ครับ การว่างการอย่าง คนขับคนสูตรจักครับ จะเลี่ยงเอาทอน โค่นทอนปลายไปทางไหนครับ แต่บางที่คนอยู่ข้างบนก็จะบอกครับ ว่าอยากได้แบบไหนครับ เวลากองทัพครับพี่น้อง ครับคนขึ้นคนจัดเลี้ยงครับก็แล้วแต่มือครับ บางบ้านก็ มา2คนครับ อยู่คนละทอนครับ บางคนก็ บางวันก็มา4มือครับเป็นมา4คนครับขออภัยครับมา4คนก็ ทอนละ2คนครับ แต่เต็มมือเพิ่นมันเพิ่นขาดครับ เพิ่นงานกันครับ นี่ครับถอยหลังมาแล้วครับ ถอยหลังมาจะง่ายกว่าครับ มากลับตัว ครับเริ่มกลับตัวแล้วครับกลับตัวอยู่ไกลรถครับพี่น้อง ครับบรรยากาศใกล้ๆครับ นี่ครับ นี่คือจัดเลี้ยงครับพี่น้อง อันนี้ไอ้ปนแล้วก็หอบใบออกครับ ครับ มาอีกแล้วครับ ครับ ถ้ากำมัวถนัดก็จะว่างครับว่างหรือกำไม้ครับพี่น้องให้มันแน่นครับ ครับตั้งลำครับตั้งลำโยกมาแต่ไกลนะครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศใกล้ๆครับพี่น้อง รูปแบบการจัดว่างครับ มีไปข้างบนครับใกล้ๆครับ นี่ครับ ลำไม้ที่พอเป็นระเบียบครับกับฟันครับจัดเลี้ยงครับ อากาศกำลังดีครับช่วงนี้ครับ ยังลมเย็นอยู่ครับสายๆครับประมาณ 10 โมงกว่าครับตอนนี้ครับ ครับขั้นตอนวิธีการขึ้นครับจัดเรียงอันนี้เรียงถ่ายครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับ เต็มปากมาแล้วครับ เต็มปากคีบมาแล้ว นี่เล็งนะครับ ให้ใส่ท่อนลูกครับพี่น้อง ครับ อยู่ใกล้ครับ อยู่ใกล้ก็พอดีครับ ตำแหน่งเหมาะครับ ครับ แต่จั่งลำมาใหม่ครับพี่น้อง เบิ่งความคล่องของคนขับครับ ในการคาบอ้อยครับพี่น้อง ครับ อ้อยอยู่ใกล้ครับ มานะครับ กองแรกครับ แป๊บเดียว ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ เข้ามา มากองที่สองครับพี่น้อง วางก่อนครับ ดันไปครับ ดันกดเข้าไปข้างในครับ กึ๊บครับ ได้แล้วครับพี่น้อง ไป ต่อไปกองที่สาม วางลงก่อนครับ ดันไปข้างหน้าครับ ดันครับ ค่อยๆไหลครับ กดเข้าไปครับ เต็มปากพอดีครับพี่น้อง เต็มปาก โอเคครับ ได้แล้วครับ ไปนะครับพี่น้อง มันอีกครั้งหมดเนี่ยครับ ได้ไหมครับ กำไหมครับ กำ กดคันเร่งครับ แน่นเข้าไปครับ เต็มพอดีครับ หมดครับ เหลือเศษลำสองลำครับพี่น้อง ไปครับ โอเคครับ ทุบครับพี่น้อง ทุบกดให้แน่นครับ มีการทุบครับ ทุบแล้วค่อยวางครับพี่น้อง ครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับรถคีบครับ ครับ โอกาสหน้าครับ พบพ้อกันใหม่ครับ ช่วงนี้ครับ สามารถติดตามครับ ช่องแซบนัวหัวม่วนครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับ มาเบิ่งสวนอ้อยครับพี่น้อง มาเบิ่งคีบอ้อยครับ มาเยี่ยมชมลูกน้องเบิ่งสวนเจ้าของนำครับ ครับ สำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ